ช่วงปีใหม่เพนนีก็อยากทำอะไรที่อย่างที่บอกนะคะคราวที่แล้วเป็น side dish ได้ยินเสียงไหมคะ น่ากินสุดๆค่ะ ช่วงปีใหม่เพนนีก็อยากทำอะไรที่อย่างที่บอกนะคะคราวที่แล้วเป็น side dish หรือเป็น party dish นะคะ วันนี้เพนนีเลยรู้สึกว่าช่วงนี้คนไทยกำลังฮิต ขนมปังอันนี้กัน ขนมปัง sourdough นะคะ อันนี้เพนนีทำเองค่ะ เพนนีก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้า sourdough เนี่ยเอามาทำอะไรได้บ้าง นอกจากทำเป็นแซนด์วิชนะคะ ก็เลยคิดว่าจะทำเป็น dip แล้วก็ให้ sourdough เนี้ยเป็น ชามของ dip นะคะ ก็ ทานได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น centerpiece ที่สวยงาม ถ้าจะนำไปทานที่งานปาร์ตี้นะคะ dip ของเรานะคะก็จะเป็น ผักขม dip ก็เป็นผักขม ครีมชีส มายองเนส อันนี้เม็ดฟักทอง กระเทียมผักชี แล้วก็ ต้นหอม นะคะ เพนนีจะเริ่มทำในสิ่งที่นาน นะคะ ก็คือการทอดเบคอนค่ะ ในขณะที่เพนนีรอเบคอนนะคะ เพนนีก็จะหั่นผัก หั่นนู่นหั่นนี่รอ สับของรอ เพราะว่า dip อันนี้ทำง่ายมากนะคะ ของที่นำไปปาร์ตี้นะคะ โอ้ มันเยอะมากนะคะ แต่เพนนีว่า dip เป็นส่วนหนึ่งในของที่ทานง่ายแล้วก็เตรียมง่าย นำไปปาร์ตี้ก็สะดวกนะคะ เบคอนเพนนีวันนี้ลองใช้ของโจสโลน ไม่เคยกินของโจสโลนมาก่อน เบคอน นี่ อันนี้มันเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ มันตาย มันไม่ sizzle อ่ะ เห็นไหม มันไม่ค่อยมีฟอง แสดงว่ามันเรียบร้อยแล้ว อันนี้มีฟองนิดๆแสดงว่ามันยังไม่ได้ ขนมปังนะคะ ใครที่ชอบ sourdough ตอนนี้เป็นของฮิตของกระแส นะคะ ทีนี้ก็เลย เอ๊ะ ขนมปังมันก็ทำอะไรได้มากกว่า แค่ทำเป็นแซนด์วิชนะคะ ทีแรกนึกว่าจะเอามาเป็นชาม แล้วก็เป็นชามซุป แต่ว่าไม่เอาดีกว่า วิธีการตัดให้มันไม่เบี้ยวมากนะคะ เราต้องตัดรอบๆค่ะ แล้วก็เฉือนตรงกลาง สวยมาก อันนี้จะบอกว่า ว้าว เป็นชีสนะคะ เพนนีใส่ เพคโคริโนกับ พาร์มาซานอร่อยว่ะ เดี๋ยวเพนนีจะขุดตรงนี้ออก บางคนบอกเฮ้ยเสียดาย เราเอาไปทำขนมปังป่นแห้งกินก็ได้นะคะ อันนี้ฝาก็เอาไว้หั่นนะคะ แล้วก็ไว้ dip ได้ อันนี้เราก็จะขุดประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่แบบกินไปอยากจะหักอันนี้ไปก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อน นี่นะคะชีส เพนนีใช้เชดดาร์ วิธีขูดที่ทำให้ไม่เลอะเทอะ นี่ค่ะกระดาษ แล้วก็อันนี้นะคะ ควรจะมีติดบ้านไว้ เพนนีใช้อันเล็กสุดนะคะ อย่าเอาชีสอุณหภูมิห้องมาขูดนะ มันขูดยาก มันไม่เสียแม่แล้วหรอก มันขูดยาก อันนี้เพนนีขูด อันนี้เป็น mild นะคะ ไม่ใช่เชดดาร์ที่แรงมากๆ เพราะว่าเพนนีมีครีมชีส แล้วก็มีผักขม มีกระเทียม มีอะไร มีหลายอย่างมากนะคะ เพนนีไม่อยากให้ dip อันนี้ รสชาติรุนแรงเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ พอขูดเสร็จก็จะอยู่ในนี้นะคะ เรียบร้อยสะอาดค่ะ อันนี้เป็น น้ำมันพืชนะคะ หรือเอา olive oil ก็ได้ พอดี olive oil ของเพนนี delay นิดนึง เพนนีสั่งเข้ามา เขาบอกว่าของยังมาไม่ถึง เราเปิดไฟไม่ร้อนมากนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็อันนี้เจียวให้มันหอมๆนิดนึงเนอะ พอมีกลิ่นปุ๊บก็ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่ ครีมชีส อันนี้ต้องไฟเบานิดนึงนะคะ ครีมชีสเพนนีใช้ประมาณ 200 กรัมนะคะ ก็ก้อนเล็กก้อนหนึ่งก็ 200 กรัมเนอะในซุปเปอร์ นี่เห็นไหมครีมชีสพอเริ่มร้อนเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้แหละ มันเริ่มเหลวละ น่ากินอ่ะ นี่นะคะ พออุ่นๆแล้วเราก็เริ่ม มาแล้วนะคะ ชีส อันนี้ก่อนดีกว่า ผักขม อันนี้เราก็คนไปนะคะ รอผักขมละลาย เดี๋ยวพออันนี้เริ่มใกล้ละลาย เพนนีก็จะ ใส่ชีสนะคะ ชีสอันนี้ที่ใช้เป็น mild cheddar นะคะ ก็คนไปเดี๋ยวให้ชีสละลายนะคะ หรือใครขี้เกียจนะคะ เอาแค่นี้ปุ๊บ ใส่ใน นี้ของเรานะคะ นี่ชาม dip ของเรา แล้วก็ปิดฝา แรปฟอยล์นะคะ เอาเข้าเตาอบได้เหมือนกันนะคะ ง่าย แต่ว่าเตาอบ ที่คนไทยก็ไม่ได้มีเตาอบทุกบ้านเนาะ เพนนี้ก็เลย ทำบนนี้ดีกว่านะคะ ส่วนอันนี้ถ้าใครอยากอุ่นให้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ไม่เลวนะคะ อุ่นแป๊บเดียว ปึ้งขึ้นมาเลยนะคะ ร้อนดีร้อนระอุ ขออนุญาตแอบชิมค่ะ แววอร่อยมันมา ตอนนี้รสมันอย่างเงี้ย มันเค็มๆมันๆ ต้องใส่พริกไทยหน่อย ถ้าใครมีพริกป่น ใส่พริกป่นได้ หรือใครอยากใส่พริกดองก็ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวพอเราใส่ ต้นหอมซอยมันจะเผ็ดขึ้นมานิดนึงนะคะ ใครอยากจะสุขภาพดีนิดนึงนะคะ จากครีมชีสเปลี่ยนเป็นเต้าหู้ก็ได้นะคะ เป็นเต้าหู้แบบว่า silky tofu นะคะ เป็นแบบนุ่มๆ ก็ได้เหมือนกัน สุขภาพดี อย่าใช้ความร้อนสูงนะคะ เพราะมันจะทำลายของพวกนี้หมดเลย มันมีครีมชีส ถ้าโดนความร้อนสูงมากๆ เหมือนมันจะแตกอะมัน split นะคะ เพราะฉะนั้นกรุ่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 นนะคะ ค่อยๆคนค่ะ เบื่อคนนะคะ ก็เอาใส่ถ้วยขนมปัง แรปฟอยล์แล้วก็เข้าเตาอบได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ชีสเริ่มละลายแล้วนะคะ
งานกระเช้าสวยมากเลยค่ะเชฟ
อ๋อ ใช่ค่ะ เดี๋ยวสวยใช่ไหมคะ เราตอนนี้ก็ เดี๋ยวเพนีจะให้ดูเนาะว่ามัน สวยมากอะเพนียังแบบ คิดหัวจะแตกนะคะ แต่ก็ ตอนนี้รู้สึกว่ามันได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจมาก นี่นะคะ กระเช้า ซื้อได้อย่างนี้เลยนะคะ ทั้งเซตนะคะ เรามีการ์ดให้ด้วย Happy New Year แล้วก็เขียนรายละเอียดได้นะคะ ข้างหลังก็มีรายการหมดเลยว่าในนี้มีอะไรนะคะ ก็มีชา mariage frères นะคะ ซึ่งชานี้เป็นชาที่นักดื่มชาตัวจริงนะคะ จะรู้จักการเป็นชาเก่าแก่ฝรั่งเศสนะคะ มีประมาณ 400 กว่าปีแล้วนะคะ มีไฮไลท์ของเราก็ สินค้าใหม่ นี่ อันนี้เป็น fruit cake นะคะ ก็จะเป็นกล่องแม่เหล็กสวยหรูมากๆ เดี๋ยวจะให้ อันนี้เป็นน้ำ sparkling cider นะคะ สดชื่นนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ อันนี้เป็น นี่นะคะ เป็น fruit cake แล้วก็อะไรมาอีกในเซตนี้ นี่ขายดีถล่มทลาย เพนนีขายได้วันละ100ถึง150 กระปุกนะคะ oat munchies เป็นข้าวโอ๊ตกรุบกรอบ ใครที่เคยทานแล้วนะคะ จะกรี๊ดสลบนะคะ เพราะเราขายดีจริงๆ แล้วก็แยมอันนี้มีแยม ก็ต้องนึกถึง scone ใช่ไหมคะ scone อันนี้ ก็จะเป็น scone ล้วนนะคะกับแยม เพราะว่าจะได้อยู่ข้างนอกตู้เย็นได้ไม่เป็นไรนะคะ scone เป็นรส original คลาสสิกของเพนนีนะคะ นี่นะคะ เป็น scone 8 ชิ้น เพนนีมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะ scone เนี่ยแหละค่ะ scone เราดังจริงๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ อะไรให้การสนับสนุน scone เรานะคะ เดี๋ยวเพนนีขอชิม มันร้อนแล้วเห็นไหมชีสก็ละลายหมดแล้ว เห็นไหมว่า dip มันจะส้มๆนิดนึง นะคะ เพนนีว่ามันเค็มแล้วล่ะ เพราะว่าชีสมันเค็ม นะคะ ถ้าอยากเพิ่มความนัว ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพนนีใส่มายองเนส 2 ช้อนพอ โหน่ากินว่ะ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปด้วยเนาะ เม็ดฟักทองใครชอบนะคะ ต้นหอมที่เราสับนะคะ มาแล้วนะคะ พระเอกของเรา sourdough เราก็เปิดปั๊บ แบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราหั่นดีกว่า ได้ยินเสียงไหมคะ ใครอยากจะวางเป็น ผัก เป็นอย่างอื่นได้หมดนะคะ เพราะว่า dip ก็คือ dip อะเนาะ นี่นะคะ ขนมปังอุ่นก่อนก็จะดีนะคะ ทำให้มันเก็บได้นานเนาะ นี่ มันเข้ากับ sourdough มากนะคะ แล้วก็ อันนี้ชีสหน่อย แล้วก็นี่ ผักชี พระเอก เดี๋ยวเราจะ ขูดลงบนนี้เลยเนาะ เอาเยอะๆ ใครมีเตาอบก็ใช้ได้นะคะ นี่นะคะ น่ากินสุดๆค่ะ เดี๋ยวเพนนีจะกินให้ดูนะ เป็นไฮไลท์นะคะ ขนมปัง อันนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบ sourdough ก็เอาขนมปังอย่างอื่นได้นะคะ อุ่นๆนะคะ นี่นะคะ แสงเงา เข้ากันสุดๆ เพราะว่าขนมปัง sourdough มันมีความเปรี้ยวๆ สู้ฟันนิดนึงนะคะ เวลาทานกับครีมชีส dip แล้ว มันตัดกันดี แล้วก็มีความกรอบ จาก เม็ดทานตะวัน ไม่ใช่สิ เม็ดฟักทองนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วต้องมีหวานใช่ไหมคะ ปรับ เป็น fruit cake นะคะ เป็นกล่องแม่เหล็กด้วย เปิดฝาปุ๊บ นี่ก็มีคำอธิบายนิดหน่อยนะคะ ว่าอันนี้ได้มายังไงอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของ fruit cake อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ห่อมาอย่างดีนะคะ เป็น fruit cake อยู่ได้ 2 เดือนในตู้เย็นนะคะ 1 เดือนข้างนอก หนักเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใส่มาในถุงอย่างนี้เลย จะซื้อไปฝากใครเป็นเซตเล็กๆก็ได้เนาะ 1,550 บาทนะคะ ถ้าใครอยากได้การ์ดบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจัดการ เขียนการ์ดให้ได้นะคะ เป็นเซต อ่ะ เดี๋ยว วันนี้ เพนนี ขอลาไปก่อนพร้อม dip อันนี้นะคะ มันอร่อยมาก ทำง่ายมาก เดี๋ยวเพนนีพิมพ์สูตรให้ตามข้างล่างคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใครทำแล้วแวะมาส่งการบ้านให้เพนนีด้วยนะคะ อยากเห็นนะคะ ทำกินทำทานเอง เวลานั่งดู Netflix หรือว่า เราไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนเนาะ ได้หมดนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ